หน้าตาเนี่ยใช่เลย เพราะว่าโฆษกจะต้องสามารถจะบอกถึงอารมณ์ของรัฐบาลทั้งชุด ซึ่งมีทั้งท่านนายกแล้วก็คณะรัฐมนตรีรวมทั้งข้าราชการการเมือง บางครั้งก็รวมไปถึงสภาด้วย แต่คำว่าเงาเนี่ยต้องต้องอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงว่าเงาในทางกายภาพอะใช่
ครับ
นายกอยู่ไหนโฆษกอยู่นั่น แต่ผมมีข้อสงวนเอาไว้ว่า ไม่ได้แปลว่าเงาเนี่ยแปลว่าเคลื่อนไหวตามกันตลอดเวลา บางครั้งอยู่ด้วยกันแต่ก็ต้องมีการเดาใจกัน
ครับ
บางคนไม่เชื่อนะว่าโฆษกนี่ต้องเดาใจเยอะนะ
อ้อ
บางครั้งไม่มีโอกาสถามแต่ข่าวมันต้องออกอะ
ครับ อืม
ต้องบริหารการสื่อสารแนวคิดทางการเมืองรัฐบาลอย่างเป็นระบบและมีประสิทธิภาพ มีประสิทธิภาพหมายความว่าถึงประชาชนอย่างถูกต้องรวดเร็ว และประชาชนสามารถจะมีปฏิสัมพันธ์กับเรื่องนั้น
ครับ
ระหว่างให้คนชอบอะทุกเรื่องที่ทำบางครั้งการสื่อสารมันก็ขึ้นอยู่กับเครื่องมือ และการจัดทีมเหมือนกัน ในระบบรัฐบาลมันมีคนอยู่สองกลุ่ม คือกลุ่มที่เรียกว่าข้าราชการการเมือง กับพวกที่สองเรียกว่าข้าราชการประจำเพราะฉะนั้นต้องทำงานร่วมกับคนสองกลุ่มนี้เป็นหลักจัดวิธีการสื่อสารสัมพันธ์